สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะ
เอาไปเบอร์มาแล้ว
ก็จะมาทำอีกรายการอาหารหนึ่งนะ เพราะเป็นของที่ กินเล่นจ้ะ อันนี้ก็เป็น
ข้าวหลวงแล้วนะ
กล้วยทอดนะ จะทำกล้วยทอด
เข้ายังต้อง
แป้งของสมใจก็ประมาณนี้เลยนะ สมใจก็จะใช้แบบทางด่วนนะ แป้งทอดกรอบเลย ไม่ต้องอะไรเยอะรับรองกรอบแน่จ้า นะ ไม่ยุ่งยากจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปนลงไปเลย วัตถุดิบของสมใจก็มีมะพร้าวขูดแล้วนะ นี่มะพร้าวขูด เท่านั้นเองง่ายๆ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปทอดเลยจ้ะ ขยำนะใช้มือจ้ะขออนุญาตนะ ค่อยๆใส่นะเพื่อนๆ ถ้าน้ำมันเหลวไปก็ต้องเติมแป้ง เพราะฉะนั้นเลยค่อยๆใส่ กล้วยสองหวีนะ ช่างทำบ้านเอามาให้ก็เลยทอดนะ พอได้กินกันยามเที่ยง
ใช่ถนนห่างเลยนะ ทำได้สามวันทันไหม
ถ้ามันมีอะไรแข็งๆของมะพร้าวเราก็เอาออกนะ ทอดกล้วยนี่ต้องใช้มะพร้าว มะพร้าวขูดนะ ใช้น้ำกะทิอย่างเดียวไม่ได้
เอ้ยตัดข้างในลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงดึงไปทางนี้เลยวัดออกมา สามสองห้า
ค่อยๆทำจ้ะ ช่างก็ทำงานไปนะ จะมีเสียงดังเล็กน้อยจ้ะ ปกตินะ บ้านทำงาน
กินรถลูกกินรถ
ถือว่ากำไรชีวิตนะเพื่อนๆ เราก็ต้องชิมรสชาติให้มีหวานมีเค็มนะมีมัน
วัดมาตะพูดลูกสามสองห้า
ว่าท่านหอดแล้วเหรอ สามเมตรสองห้า
นี่นะ ใส่สักนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมใจต้องชิมความความมันความหวานก่อนนะ
สามเมตรสองห้าลูกอย่าลืม
ต้องเติมน้ำตาลนิดนึงจ้ะ ความเค็มพอแล้ว เพราะแป้งชนิดนี้เนี่ยเขาจะปรุงมาบ้างแล้วนะ เราจะชอบรสไหนแล้วก็เติมเอาข้างนอกได้นะ มันไม่เหมือนแป้งสมัยเก่าเป็นแป้งข้าวข้าวเจ้า อันนั้นเราต้องเติมเองทั้งหมด แต่นี่เขาปรุงมาให้กรอบดีแล้ว ราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก แต่เราไม่ต้องเติมอย่างอื่นมากมาย ถ้าเราชอบหวานเราเติมน้ำตาล ชอบเค็มก็เติมเกลือนะ
นี่มะพร้าวโอ้โห
ไม่เท่า
สูงสูง
ตัวนี้หกเมตร เป็นยังตามเลยว่าเป็นยัง ตัวไหนมาตามลูกทางไหน ถ้าถ้าพี่ตามกวนมา
ทั้งบนสูง
ฮะ
อ๋อไฟเบอร์
ง่ายๆจ้ะ ใส่น้ำอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็รอทอดจ้ะ ทอดแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆมาดูกันจ้ะว่าจะทอดออกมาได้รูปไหนนะ
ลวก ขึ้นขานี่หรืออ้อม ยกขึ้นมา นั่นแหละ
อันนี้ก็ต้องตั้งเอาไว้ข้างบนสูงๆเลย
อ้อมขึ้นเลยลาเลยลาก ทำเป็นโอ้
ได้นั่งร้านสองชั้น
เออ
มีสระใจดำอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กูออกไปหนึ่งแม่แต่กูที่ร้าน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวสมใจจะปั้มกล้วยทอดนี่ให้ดูไม่ต้องกินเลยนะ
กูออกไปหนึ่งที่เลย เดี๋ยวเออ กูออกอ่ะ ที่
ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ เตรียมกล้วยใส่ในนี้เลยนะ ในกะทิเนี่ย ในแป้งอะนะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนเราก็ค่อยๆหยิบใส่ลงไป มันจะไม่ยุ่งยาก สองหวีนะเนี่ย โอเคเลยแหละจ้ะ ตอนนี้น้ำมันก็ใกล้จะร้อนแล้วนะก็ต้องทดลองดูว่า มันใช้ได้ยัง
ไม่วาง
ใช้ได้แล้วนะคือแป้งลอยแล้วเราก็จะเอากล้วยค่อยๆใส่ลงไปนะ ไฟก็ดูพอประมาณอย่าให้มันแรงเกินเดี๋ยวกล้วยจะไม่สุกนะ
อันนี้เนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแบกเอาลงสัตว์
อ่า
มันเดินยาก เดี๋ยวแบกเอาลบลบครับ
ค่อยๆทอดจ้ะ
วาง
เอา
เดี๋ยวผมแบกเอง
ค่อยๆทำลงไปนะ
เอา
เดี๋ยวสองคนนั้นไปยาก
เอา เออนั่นขานี่ใช่ไหม
สิบห้ากิโล
เออ ข้าวข้าวทั้ง
เห็นไหม ถ้าเราใช้ไฟพอประมาณเนี่ย มันจะไม่เป็นฟันแล้วมันจะค่อยๆสุกนะกล้วย เพราะกล้วยบางลูกสมใจก็ผ่าสองซีกนะ เพราะต้องการแบบ กินให้มันหมดทั้งเครือเลย ช่างเขาเอามาให้ทั้งเครือนะ เยอะมาก เยอะมาก แล้วก็ทำแบบเยอะมากๆไปเลยนะ จัดหนักไปเลย ก็กินกันทั้งวันแหละ ทอดแล้ว รอ รอให้เขาเหลืองนะเพื่อนๆ ก็คงจะสักพักหนึ่งแหละ ผมก็จะใส่แบบว่าน้ำมันว่างตรงไหนใส่ให้เต็มกระทะไปเลยนะ ไม่ต้องไปอะไรมันมาก น้ำมันหนึ่งขวดนะ ทอดกล้วยอย่าขี้เหนียวเหมือนทอดปลาเค็มนะ ไม่ได้ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะ ทอดกล้วยเนี่ย พอก่อนนะ ทอดกล้วยที่สมเด็จต้องรักต้องใช้มือนะ ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย เพราะว่ามันต้องหยิบ
ได้มึงเหยียบ
ทอดกล้วยแบบของสมใจ ถ้าว่าใช้แป้งแบบนี้นะ เราไม่ต้องอะไรเยอะ ง่ายมาก สำคัญต้องมีมะพร้าวขูด โอ้ย ดังปังเลย ลมพัด แบบนี้แหละจ้ะ บ้านๆนะ ก็เริ่มเหลืองแล้วนะเนี่ย น่ากินไหมจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยดู ถ้ากระทะลูกใหญ่กว่านี้สมใจจะใส่ให้ได้เป็นหวีเลยนะ แต่ว่ากระทะลูกนี้มันเล็ก ก็เลยได้สักครึ่งหวีได้มั้ง ถ้าจริงๆแล้วสมใจก็กะว่าทอดกระทะเดียวจะให้มันหมดไปเลยนะสองหวี แต่มันต้องใช้กระทะอีกแบบนึง แล้วก็ต้องใช้น้ำมันมากกว่านี้เยอะเลย นี่เลยเอาน้ำมันหนึ่งขวดนี่แหละพอแล้ว ค่อยๆทำไปนะ เริ่มหอมมาก เห็นไหม หลังจากที่ว่าเราใส่ไว้เต็มกระทะ เวลาเขาเหี่ยวเขาจะย่อส่วนลงไปเอง เราไม่ต้องกลัวว่าจะทอด แล้วมันจะขี่กันนะ มันไม่ขี่หรอก เพราะมันจะเหี่ยว มันจะย่อส่วนของเขาเอง กล้วยนี่ก็เอากล้วยหามนะ จะไม่เอากล้วยงอม ถ้าเอากล้วยงอมเนี่ย มันจะอมน้ำมัน แล้วมันจะดูชื้นชื้นแฉะแฉะ สมใจไม่ชอบนะ กล้วยหามหามเนี่ย รู้สึกว่าทอดมันจะเป็นชิ้นดี แต่ว่าถ้าผู้เฒ่าที่ว่าฟันไม่ค่อยมีเขาจะชอบแบบงอมๆแหละ แต่ว่ามันจะอมน้ำมันมาก มันก็ไม่ดีกับสุขภาพนะ ถ้าว่าน้ำมันมากๆ มันอมมาเยอะๆ แต่ถ้าผู้เฒ่าเนี่ยเขาไม่กิน ไม่กินเยอะนะผู้เฒ่า สมใจนี่ ก็จะชอบแบบหามๆ เด็กๆก็จะชอบแข็งๆ ใช่ไหม นี่เห็นไหมเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ อาหารบ้านๆแบบนี้นะทำเป็นตั้งแต่ยังอยู่เล็กๆนู่นนะ คือเมื่อสมัยก่อนมันไม่มีหรอกไอ้ตำราจะไปซื้อพิซซ่าจะไปซื้อ ขนมแซนด์วิชกินอ่ะไม่มีนะ เราอยากจะกินอะไรเราก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็จะไม่มีแป้งสำเร็จรูปแบบที่สมใจทำด้วยจะมีแป้งข้าวเจ้าเอามาผสมนู่นนี่นั่นมากมาย ซึ่งบางคนก็ผสมไม่เป็นก็จะแข็งโดดีนะ ยุ่งยากมากแต่ก็ทำได้อยู่นะถ้าว่ามันจำเป็น ไออันนี้มันคือมันแป้งสำเร็จแล้วมันง่ายมาก นะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเป็นความลับนะในการทำอาหาร อะไรก็ได้ที่เราชอบคิดว่าเหมาะสมเอาได้เลยนะ ของทุกอย่างมันต้นทุนมันก็ไม่ใช่จะมากอะไรจนเกินไปแต่ถ้าเราไปซื้อตอนนี้นะสามอันยี่สิบบาทนะเพื่อนๆ ชิ้นบางเหมือนใบข้าวเลยไม่อิ่มด้วยนะ เห็นไหม เหลืองไหมจ๊ะ คราวนี้สมใจก็จะใส่ชิ้นต่อไปเลย อันนี้ก็ถือไว้พักก่อนนะให้น้ำมันมันสะเด็ดนะ แล้วทอดไปเรื่อยๆจ้ะ เมื่อเขาสะเด็ดแล้วเราก็เอาไปใส่ถาดเอาไว้เลย ก็จะทยอยใส่กล้วยไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ กระทะแรกยังได้ไม่เท่าไหร่นะเพราะน้ำมันยังไม่เข้าที่แต่กระทะที่สองนี่จะ เร็วขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็จะต้องค่อยๆเขี่ย ให้กล้วยเขาไปเรียงชิ้นให้ดีเพื่อได้ไม่เปลืองน้ำมันนะมีเนื้อที่ตรงไหนใส่ให้หมดเลยนะ อย่าให้มันเหลือ ง่ายมากทำแบบสมใจเนี่ย เอาเหอะ อะไรที่ยากแล้วก็ย่อส่วนให้มันง่ายได้นะสมัยนี้ อันนี้ก็เอามาใส่รอไว้เลย ก็คิดว่าทอดอีกสองกระทะก็คงจะหมดนะสองหวีก็สรุปแล้วก็หวีละครึ่งกระทะแหละ นี่เราก็ต้องล้างมือก่อนนะมือมันเปื้อนแล้ว เราต้องรออีกสักพักหนึ่งแหละ มันก็ทอดไปเรื่อยๆจ้ะ กระทะที่สองก็เริ่มใช้ได้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆตักจ้า นี่ต้องใช้
มาตั้งเดียว
แบบนี้ก็คือว่าน้ำมันมันจะได้เสด็จลงไปในกระทะนะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันมากมาย
ล้างทั้งหมดล้าง
แล้วก็ต้องเบาไฟนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวมันจะขึ้นฟันแล้วมันจะไหม้นะ อันนี้ต่อไปก็กระทะที่สามจ้า
ก็แค่น้องคุณ
ก็ต้องถือไว้แบบนี้นะ เพื่อให้น้ำมันมัน ออกไปง่ายๆใส่น้ำใส่กล้วยต่อไปเลยอันนี้ก็กระทะที่สามนะ โอ้ยข้างบนหลังคาเขาก็กำลังเลื่อนกระเบื้องออกนะ เสียวหัวเลยแหละ ก็เป็นแบบนี้นะเพราะว่าทำไปอยู่ไปนะเราไม่ได้ จะไปอยู่ที่ไหนได้นะบ้านอาศัย บอกตรงเลยนะว่า <laughs> ไม่ไม่ค่อยจะโสภาสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวกระเบื้องหล่นใส่หัวเอา ต้องรีบทำให้เสร็จแหละ กระทะที่สามนะ น้ำมันกระเด็ดแล้วเราก็เอาไปใส่ถาดเลยจ้ะ ใส่ให้เต็มเหมือนเดิมนะ กล้วยสองหวีสมใจจะทอดสักสี่กระทะหนึ่ง อืม หมายความว่า
ไม่ถือยังไงเนี่ย
ใส่ให้เต็มเลยแหละ เต็มนะเต็มเลยในกระทะนี้ใส่ให้เต็มนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ
ยังไม่ นี่คือที่เราพ่อไปเปลี่ยน
อันนี้ก็กระทะสุดท้ายนะ ไวเหมือนขี้หกเลยแหละ ไม่ไวก็ไม่ใช่สมใจนะช้าๆไม่ได้ ทีนี้ถ้ามีน้ำมันเยอะๆก็ทอดทีเดียวไปเลยเอากระทะใบใหญ่ขึ้นมาทอดนะไม่เผอิญน้ำน้ำมันใส่ได้ขวดเดียว ก็เลยอย่าเอาเลยกระทะลูกใหญ่ มันก็ยังไม่หมดหรอกแป้งอะแต่เดี๋ยวบางทีมันเหลือแล้วมันจะไม่อร่อยนะ มากไปก็ไม่ดี
ทำเลย
นะ
ไปเอาเหล็กแป๊บ
เห็นไหม
ทั้งหมดมาจาก
สี่กระทะนะเพื่อนๆน้ำมันนี่ยังเหลือยังใช้ได้อยู่นะ
ไปน้ำ พ่อเลยนะพ่อเลย
อย่าเพิ่งทิ้งก่อน เอาไว้เก็บทอดกล้วยทอดอะไรได้อีกสักมื้อหนึ่งนะ ง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆของสมัยนี้ถ้าว่าเราไม่ต้องผสมแป้งอะไรวุ่นวายแบบต้องใส่ปูนกินหมากต้องใส่เกลือต้องใส่ไข่ ง่ายมากจ้ะดูในคลิปของสมใจเลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะจ๊ะที่เข้ามาชมสมใจมาชมให้เยอะๆให้จบชมโฆษณาบ้างอะไรบ้างนะ แล้วก็จะเป็นการส่งกำลังใจให้เพื่อนๆได้หลงได้ ได้อะไรต่ออะไรดีๆจ้ะ
ค้ำค้ำค้ำเสร็จแล้วขึ้นไปเสร็จแล้วก็นู่นพนักงานเสร็จ
เนี่ยนะ เสร็จแล้ว
ปิดเสร็จก็ตัดออกอีก
ก็ต้องปิดไฟก่อน อืม ลืมแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมสมใจจ้า
แล้วก็แก๊ปน้อย
มากินกล้วยทอดกับสมใจกันนะ สะบัดเลยคราวนี้ต้องการความเร็วนะ ให้น้ำมันมันออก นี่นะ หนึ่งถาดเลย
ไม่ค้ำขึ้นอย่างนี้ไง
อืม เยอะนะ นี่ถ้าว่าช่างเขาไม่กินนะ เหลือเบะเลยนะ เออว่าช่างบอก ให้ทอดก็เลยทอดเผื่อเลยนะ เสร็จแล้วจ้ะ มาฟังเสียงกันนะว่ามันกรอบไหมนะเพื่อนๆ การันตีว่าสูตรนี้ได้ผลจริงนะ มันก็ยังร้อนอยู่จ้ะ สีกระทะนะมันยังร้อนอยู่เลยนะเพื่อนๆ กรอบไหมจ๊ะ ฟังเสียงเอาจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา ให้กำลังใจสมใจมาคอมเมนต์ให้สมใจได้เรียนรู้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง รับคำติชมของเพื่อนๆทุกๆท่านทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีจ้า